สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดหาไอเทมกิลนะครับในร้านแกลเลอรี่ห้าสี่ดูนะครับ อัตราการ drop นะครับ common นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ rare สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ epic สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ legendary นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ราคาการเปิด แปดร้อย นะครับ แล้วก็ให้เปิด สอง รอบนะครับในการรีร้านค้า สาม วันนะครับ ไปกดไปเลยครับ รอบแรก โอ้เปิดมาก็เจอไอเทม epic เลยนะครับ มาต่อรอบที่สองครับ โอ้โห รอบนี้เกลือนะ <laughs> ได้ไอเทม common มานะ
Three hours later.
มาต่ออีกสามวันนะครับ จำกัดการซื้อแค่สองรอบเองนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ รอบแรกครับจัดไปครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสมบัติ rare นะ พื้นสีฟ้านะครับ ต่อครับ ได้ common มานะ <laughs> รอบนี้เกลือนะครับ
Two thousand years later.
มาต่ออีกสามวันถัดไปนะครับ ผมใช้เวลาทำคลิปนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์พอดีนะ ถือว่าเป็นคลิปที่นานมากนะ อ่ะ ครั้งแรกครับกดไป โอ้โห อันนี้จะเป็นสมบัติ rare นะครับ ต่อครับครั้งที่สอง อือหือ common ครับถ้าเป็นหัวมังกรนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ